ครั้งหนึ่งมีคนตัดฟืนกับลูกสองคน และแม่เลี้ยงของพวกเขาเด็กชายคนนี้ ชื่อแฮนเซลส่วนเด็กผู้หญิงชื่อเกรเทล พวกเขาอาศัยอยู่อย่างย่ำแย่จนบางครั้ง ไม่มีอะไรจะกินแล้ว เย็นวันหนึ่งเขาก็นอนอยู่บนเตียง และคิดว่าจะเลี้ยงลูกอย่างไรต่อไปภรรยาของเขาแนะนำให้เขามีลูกในป่าจุดไฟให้ขนมปังคนละชิ้นแล้วทิ้งไว้ที่นั่นไม่ใช่ทั้งสี่คนที่ตายด้วยความหิวโหย แต่คนตัดฟืนไม่เห็นด้วยภรรยาของเขาเกลี้ยกล่อม จนในที่สุด เขาก็ตอบตกลง และเด็กๆ เนื่องจากความหิวจึงนอนไม่หลับ และได้ยินทุกอย่างที่แม่เลี้ยงพูดกับพ่อและเมื่อพ่อแม่ของเขาหลับแฮนเซลก็แอบรีบออกจากบ้านดวงจันทร์ส่องแสงเป็นประกาย และหินสีขาวก็เปล่งประกายเหมือนเหรียญแฮนเซลใส่กระเป๋าให้มากที่สุด เท่าที่เขาจะใส่ได้จากนั้นเขาก็กลับบ้าน และเดกก
Thank you.
ก็เข้านอน
Thank you.
ในตอนเช้าแม่เลี้ยงมาหาเดกกให้ขนมปังคนละชิ้นแล้วพากันไปเที่ยวป่าด้วยกันระหว่างทางแฮนเซลโยนหินสีขาวออกมาทีละก้อน เมื่อพวกเขามาถึงสำนักหักบัญชีพ่อของฉันก็เริ่มจุดไฟเขาสั่งให้เด็กๆนั่งใกล้กองไฟ และตรวจสอบว่าไฟไม่ดับขณะที่พวกเขาและแม่เลี้ยงจะไปหาฟืนเพิ่มเติมพวกเขานั่งนั่งเหนื่อย และหลับไปเมื่อเด็กๆตื่นขึ้นมามันเป็นคืนที่มืดมิดรอบตัวและเมื่อหนึ่งเดือนเต็มขึ้นไปบนท้องฟ้าแฮนเซลจูงมือน้องสาวของเขาแล้ว เดินไปหาทางผ่านก้อนกรวด ซึ่งแวววาวราวกับเหรียญใหม่ และแสดงให้พวกเขาเห็นทางพวกเขาเดินตลอดทั้งคืนสระแอ และในตอนเช้าพวกเขาก็มาถึงบ้านพ่อของพวกเขา เวลาผ่านไปสักพักและเด็กๆก็ได้ยินอีกครั้งว่าคืนหนึ่งแม่เลี้ยงเริ่มขอร้องให้พ่อของพวกเขากำจัดเด็กๆได้อย่างไรเขาปฏิเสธแต่ภรรยาของเขาไม่ต้องการฟังเขาเธอด่าและแสดงความตำหนิต่อเขาทุกประเภท เมื่อพ่อแม่หลับไปแฮนเซล เหมือนครั้งสุดท้ายที่ต้องการเก็บก้อนหิน แต่แม่เลี้ยงของเขาล็อกประตูและเด็กชายไม่สามารถออกจาก บ้านได้
Thank you. Thank you.
เช้าตรู่เดกกอได้รับขนมปังคนละชิ้น น้อยกว่าครั้งที่แล้ว ด้วยซ้ำระหว่างทางไปป่าแฮนเซลหั่นชิ้นส่วนของเขาใส่กระเป๋าและโยนเศษขนมปังลงบนพื้นแม่เลี้ยงพาพวกเขาเข้าไปในป่าไฟไม่ครั้งใหญ่อีกครั้งพ่อสั่งให้ลูกกอดูไฟขณะที่พวกเขาและแม่เลี้ยงสับฟืนอีกเมื่อถึงเวลาอาหารกลางวันเกรเทลก็แบ่งปันขนมปังของเธอกับฮันเซลและพวกเขาก็หลับไปเราตื่นขึ้นเมื่อค่ำมืดลงแล้วหนึ่งเดือนก็มาถึงพวกเขาก็มารวมตัวกันระหว่างทางแต่ไม่พบเศษชิ้นส่วนเพราะนกหลายพันตัวที่กระพือปีกในป่ากินเศษขนมปังเหล่านั้นมานาน ดังนั้นเด็กๆจึงเดินเล่นอยู่นานมาก แต่พวกเขาไม่สามารถออกจากป่าได้ทันใดนั้นถนนก็พาพวกเขาไปที่กระท่อม เมื่อเข้ามาใกล้ๆเดกกก็เห็นว่าบ้านทั้งหมดสร้างด้วยขนมปังและบิสกิตหน้าต่างทำจากน้ำตาลบริสุทธิ์แฮนเซลเอื้อมมือขึ้นไปทุบหลังคาส่วนเกรเทลเดินไปที่หน้าต่างและเริ่มกัดแทะหน้าต่างแล้วประตูในกระท่อมก็เปิดกว้างหญิงชราก็ออกมาพิงไม้ค้ำฮันเซลและเกรเทลกลัวมากจนทิ้งของกินเล่นไปจากมือหญิงชราใจดีและเชิญพวกเขาไปที่กระท่อมของเธอบนโต๊ะมีอาหารมากมายนมคุกกี้แอปเปิลและถั่วหลังอาหารเย็นหญิงชราทำเตียงสะอาด2 เตียงสำหรับเด็กๆฮันเซนและพี่สาวคิดว่าพวกเขาอยู่บนสวรรค์แต่หญิงชราเพียงแสร้งทำเป็นรักใคร่แต่แท้จริงแล้วเธอเป็นแม่มดชั่วร้ายที่สร้างกระท่อมขนมปังขึ้นเพื่อจุดประสงค์นี้เพื่อหลอกล่อเด็กๆเช้าตรู่ขณะที่เดกกกำลังนอนหลับเธอจึงจับแฮนเซลขังไว้ในกรงเลกกและเธอสั่งให้พี่สาวของเธอทำทุกอย่างที่แม่มดใจร้ายเรียกร้องจากเธอหญิงชราตัดสินใจขุนเด็กชายเพื่อที่จะกินเขาในภายหลังดังนั้นเกรเทลจึงเริ่มทำอาหารที่อร่อยที่สุดให้กับแฮนเซลและเธอเองก็ไม่เหลืออะไรเลยนอกจากของเหลือ เวลาผ่านไปเด็กก็ไม่ได้อ้วนจากนั้นหญิงชราไม่ต้องการรออีกต่อไปและตัดสินใจทำอาหารและกินฮันเซลเธอสั่งให้เกรเทลจุดเตาไฟและใช้น้ำเมื่อเตาอุ่นขึ้นหญิงชราสั่งให้เธอปีนเข้าไปในเตาและดูว่ามันร้อนพอหรือไม่ ดังนั้นเธอจึงต้องการผลักเด็กสาวเข้าไปในกองไฟและอบเธอแต่เกรเทลรู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่เธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่าจะเข้าไปที่นั่นได้อย่างไรและขอให้แม่มดแสดงตัวหญิงชราโกรธและปีนเข้าไปในเตาอบจากนั้นเกรเทลผลักเธอและกระแทกชัตเตอร์ด้านหลังแม่มดว้าวหญิงชราร้องโหยหวนน่ากลัวขนาดนั้น ในขณะเดียวกันเกรเทลรีบไปหาฮันเซนและเปิดกรงหลังจากปลดปล่อยพี่ชายแล้วพวกเขาก็ไปที่ห้องของแม่มดซึ่งมีกล่องไข่มุกและอัญมณีมีค่าอยู่เต็มกระเป๋าและกลับบ้าน เป็นเวลาหลายวันที่เดกกกำลังมองหาทางกลับป่าดูเหมือนคุ้นเคยมากขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดพวกเขาก็เห็นบ้านของพ่ออยู่ไกลๆเขาดีใจแค่ไหนที่เห็นลูกกมีชีวิตฮันเซลและเกรเทลเทไข่มุกและอัญมณีทั้งหมดที่พวกเขาเอามาจากแม่มดลงบนพื้นไม่จำเป็นต้องคิดเกี่ยวกับอาหาร และพวกเขาก็เริ่มมีชีวิตและชื่นชมยินดีและพ่อก็ขับไล่แม่เลี้ยงใจร้ายออกจากบ้าน เมื่อนานมาแล้วมิลเลอร์คนหนึ่งได้ลาเป็นเวลาหลายปีที่ลาทำงานหนักและเป็นผู้ช่วยที่ขาดไม่ได้สำหรับมิลเลอร์แต่หลายปีผ่านไปและลาก็แก่ลงและอ่อนแอเขาไม่สามารถทำงานที่โรงสีได้อีกต่อไปและเจ้าของไม่มีความสามารถที่จะเลี้ยงสัตว์ ดังนั้นหลังจากตรัสรองเล็กน้อยมิลเลอร์ก็พาลาออกไปในสนามและจากเขาไปลาสะดุดจุดอยู่นานไม่รู้จะทำอย่างไรทันใดนั้นเขาก็ตัดสินใจว่าจะไปเมืองเบรเมนอันรุ่งโรจน์เพื่อเป็นนักดนตรีข้างถนนและหาเลี้ยงชีพด้วยการเล่นกีตาร์ ถนนเข้าเมืองพาลาเข้าป่าเป็นเวลานานที่เขาเดินผ่านต้นไม้จนกระทั่งเขาได้พบกับสุนัขเศร้าตัวหนึ่งนอนอยู่บนพื้นหญ้าเธอวิ่งมาไกลและตอนนี้เธอหมดแรงลงข้างทางลาทักทายสุนัขและถามว่าทำไมเธอถึงเศร้าจากนั้นสุนัขก็บอกว่าเขาเคยเป็นนักล่าที่เก่งกาจและไม่มีเหยื่อแม้แต่ตัวเดียวที่จะหนีไปได้แต่ตอนนี้เขาโตแล้วและไม่สามารถไล่ตามเกมได้อีกต่อไป ดังนั้นเจ้าของจึงขับไล่เขาออกไปลาคิดเล็กน้อยแล้วจึงบอกสุนัขว่าเขาวางแผนที่จะเป็นนักดนตรีข้างถนน ทันใดนั้นสุนัขก็กระโดดเห่าอย่างมีความสุขปรากฏว่าเขารู้วิธีร้องเพลงและเล่นกลองเป็นอย่างดีจึงไม่คิดที่จะรักษาบริษัทลาไว้เกี่ยวกับเรื่องนั้นและตัดสินใจ ตอนนี้ลาไม่ได้ไปเบรเมนคนเดียวพวกเขาเดินผ่านป่าด้วยกันและต่างก็ร้องเพลงในแบบของตัวเองอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วพวกเขาก็ได้พบกับแมวตัวหนึ่งบนถนนเขาเสียใจมากที่เพื่อนที่เพิ่งสร้างใหม่ไม่สามารถผ่านไปได้พวกเขาเริ่มถามแมวว่าทำไมเขาถึงไม่มีความสุขกลับกลายเป็นว่านายหญิงผู้ชั่วร้ายขับแมวออกจากบ้านเพราะเขาแก่แล้วและไม่สามารถจับหนูได้อีกต่อไป จากนั้นลาก็พูดคุยกับสุนัขและพวกเขาตัดสินใจที่จะรับแมวเข้ากลุ่มในฐานะนักไวโอลิน สัตว์เหล่านั้นจึงเดินทางต่อไปยังเมืองเบรเมนจนกระทั่งพวกเขาได้พบกับไก่ตัวหนึ่งระหว่างทางเขานั่งอยู่บนพุ่มไม้และบีบคอด้วยความหวาดกลัวเพื่อนๆพูดกับเขาและได้เรียนรู้ว่าไก่ได้หนีจากพนักงานต้อนรับซึ่งคิดว่าเขาแก่แล้วและตัดสินใจที่จะปรุงซุปจากเขาลาสุนัขและแมวเรียกไก่เข้ามาในกลุ่มโดยไม่ต้องคิดอะไรอีก คณะที่สร้างขึ้นใหม่จึงเดินผ่านป่าจนกระทั่งตกกลางคืนเพื่อนๆไม่มีทางเลือกนอกจากปักหลักนอนข้างต้นไม้ใหญ่ในคืนนี้ลาและสุนัขนอนลงจากด้านล่างแมวปีนขึ้นไปบนกิ่งไม้และไก่ก็นั่งอยู่บนยอดไม้ทันใดนั้นแสงก็สว่างวาบในระยะไกลไก่เงยหน้าขึ้นมองตาชราและสังเกตเห็นกระท่อมที่แสงสลัวจากนั้นเพื่อนอนอก็ตัดสินใจค้างคืนที่กระท่อมแห่งหนึ่ง แต่เมื่อพวกเขาเดินไปที่กระท่อมและมองออกไปนอกหน้าต่างก็เห็นโจร4 คนอยู่ที่นั่นฉลองการปล้นที่ประสบความสำเร็จเมื่อหิวมากแล้วนักดนตรีจึงตัดสินใจขับไล่พวกโจรออกจากที่ซ่อนของพวกเขา และตอนนี้แผนการก็สุกงอมในใจของเพื่อนอนอลาตกลงไปบนขอบหน้าต่างสุนัขนั่งลงบนลาแมวเป็นสุนัขและไก่ตัวหนึ่งกลายเป็นที่ด้านบนสุดของพีระมิด จากนั้นลาก็เริ่มกรีดร้องสุนัขเห่าแมวเหมียวและไก่ขันด้วยความตกใจกับการปรากฏตัวของสัตว์ประหลาดอย่างกระทันหันพวกโจรก็วิ่งออกจากกระท่อมด้วยความกลัวและเพื่อนอนอนั่งอยู่ในกระท่อมอย่างมีความสุขพวกเขากินอาหารของโจรและเข้านอนอย่างเงียบ ไม้ยมก อย่างไรก็ตามพวกโจรไม่ต้องการทนกับความจริงที่ว่าที่ซ่อนของพวกเขาถูกยึดครองจากนั้นพวกเขาก็ส่งหนึ่งในโจรไปตรวจสอบภายใต้ความมืดมิดเขาเดินเข้าไปในกระท่อมแต่ในความมืดไม่สังเกตเห็นแมวและเหยียบมันแมวข่วนขาของโจรด้วยความโกรธสุนัขกัดมือไก่จิกที่หัวและลาก็เตะกีบของมันอย่างสุดกำลังที่ดวงตา ดังนั้นโจรจึงวิ่งออกจากกระท่อมด้วยความสยดสยองและบอกกับพวกโจรที่เหลือว่าพวกยักษ์ย้ายที่น่ากลัวมาอาศัยอยู่ในถ้ำของพวกเขาซึ่งมันควรจะอยู่ห่างจากพวกเขาดีกว่า จากนั้นเป็นต้นมาไม่มีใครรบกวนเพื่อนในบ้านป่าพวกเขาอยู่อย่างสันติและสามัคคีและเรียกตัวเองว่าเบรมันเทา Musicians